สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุยจังหวัดบึงกาฬรับฟัง และก็หารือแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้านการยางแห่งประเทศไทย ก็จะหนุนงบประมาณนะคะ ตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บสาม ดันนะคะช่วยชาวสวนยางอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดนะคะก็คือวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายณกรนะคะ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย รองผู้ว่าการด้านการปฏิบัติการและผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการลงพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ตรวจเยี่ยมโรงงานแปรรูปยางพาราในอำ- ในอำเภอเซกา พร้อมกับรับฟังปัญหานะคะ แล้วก็หารือแนวทางการแก้ไขปัญหาของชาวสวนยางค่ะ พร้อมมอบเงินทุนสนับสนุนจากกองทุน มาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม แก่เกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะคะ หนุนการจัดการสวนยางอย่างยั่งยืน ซึ่งนายณกรนะคะก็เผยถึงการช่วยเหลือของกยทเกี่ยวกับโรงงานแปรรูปยางพาราในพื้นที่เซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะว่า โรงงานแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นจากงบประมาณ กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนค่ะ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินของกรมธนารักษ์นะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้ดำเนินการแปรรูปยาง เนื่องจากขาดระบบไฟฟ้า น้ำประปา ระบบจัดการกำจัดน้ำเสีย และเงินทุนหมุนเวียนอีกนะคะ ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงลงพื้นที่เพื่อดูแลและก็พูดคุยรับฟังปัญหานะคะ พร้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการช่วยเหลือด้านต่างๆ เพื่อให้โรงงานสามารถดำเนินการกิจการต่อไปได้ ซึ่งในส่วนของกยทจะให้ความช่วยเหลือภายหลังสหกรณ์รายใหม่จัดตั้งเรียบร้อยตามกระบวนการของสหกรณ์ค่ะ และมาขึ้นทะเบียนกับกยทจึงจะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากกองทุนพัฒนายางพาราตามมาตรา สี่สิบเก้า ได้นะคะ และก็กยทจะสนับสนุนในการจัดหาแหล่งวัตถุดิบยางพาราจากเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะป้อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูปยางของโรงงานต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณกรนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในขณะเดียวกันการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบเงินทุนสนับสนุน จากกองทุนพัฒนายางพารามาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม เพื่อเป็นเงินอุดหนุนให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดบึงกาฬจำนวน สาม ราย รายละ หนึ่งแสน บาท ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วย บี ซี จี โมเดล โดยการส่งเสริมสนับสนุนเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะคะ และมอบเงินทุนให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยางต้นแบบด้วย เกษตรกรรมยั่งยืนจำนวน หนึ่งรายนะคะ เป็นเงิน ห้าแสน บาทค่ะ สนับสนุนเงินจากกองทุน สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม สามารถช่วยลดต้นทุนทางการเกษตร กระตุ้นให้เกิดรายได้ควบคู่กันไปกับการเพิ่มศักยภาพ ทางด้านอาชีพชาวสวนยางให้เข้มแข็ง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวไว้นะคะ